อืม อร่อย อร่อย
เอาระวังหนีบลิ้นนะ
<laughs>
คุณพลเพลเริ่มตะเกียบ สวัสดีค่ะวันนี้คุณจะมาตามหาจับโปเกมอน กันนะคะ
เป็นสามแพ็คเอ้ยเป็นเป็นแพ็คสามลูก แต่ว่าของเล่นเหมือนเดิม แบ่งเป็นผู้หญิงกับผู้ชายไหม
ใช่
นี่ for boy แต่ว่าของเล่นก็คล้ายๆเดิมอ่ะ
โอ้ ยนี่ก็ของ
ไปดูหาดูอะไรที่เกี่ยวกับโปเกมอน
อันนู้นเรายังไม่ได้รีวิวเลย
นี่นี่นี่อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้รีวิวเดี๋ยวไปกินให้ดู อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับโปเกมอนเหมือนกัน เมื่อกี้มันอ่านไม่ติดนี่เป็นโทรศัพท์นะ แบบสไลด์สไลด์ขุนพลก็มี เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดู ตัวนี้น่ารักดี มีหลายแบบเลย เป็นของเด็กเล่น เอานี้มี มาร์ไรเดอร์มาด้วย นี่น่ารัก มีหลายสีนะ สีเหลืองก็มี อ๋อมีอีกไหม นี่ตัวนี้น่ารักจัง เดี๋ยวเราจะไปหาดูว่ามีขนมอะไรที่เกี่ยวกับโปเกมอนบ้างนะ ไป let's go นี่แล้วก็เราก็เจอตัวนี้ อ้าว มีห่อเดียวเอง อันอื่นไม่มีนะ ลายอื่นไม่มีเหลือห่อสุดท้ายเลยอ่ะคุณคนถือโชว์ แล้วก็อันนี้ ที่เราจะลุ้นแจ็คนิก แจ็คนิกที่เราจะลุ้นเอา เซต เซตฮีโร่
แต่ว่าเอาอยู่
เอาไหม เอาไหม อันนี้ไม่มีโปเกมอน แต่คุณชอบช็อกโกแลตใช่ไหม
มันจะมารีวิว นี่ช็อกโกแลต
ทู
ถู
เครื่องมือเป็นรูปเครื่องมือ
คือมือก่อสร้าง
อ่า ตอนเมื่อก่อนมันเป็นรูปช้อนกับส้อมใช่ไหมครับ แกะกล่องไหนก่อนดีนะ กล่องนี้มาแม่ช่วยแกะไหม ก่อนที่มันจะละลาย
แกะเลยกินเลย
ซื้อมาจากที่
เซเว่นอีเลฟเว่น
<laughs> ชอบไหม
ชอบ
ผมคนชอบกินช็อกโกแลต กินแล้วต้อง
แบงบัน
แปรงฟันด้วย เอาขนมให้ดูก่อนว่ามีขนมอะไรบ้าง นอกจากช็อกโกแลตอีก
เยิมโชว์ด้านหลังนะครับ
อ๋อ มีด้านหลังด้วยเหรอ ข้างอ่า ข้างหลังก็เป็นส่วนผสม โอ้ย มีโปเกมอนด้วยคน โปเกมอนกับโปเกบอลอย่างน่ารักเลย
นี่ดูข้าง
เออปิกาจู
ข้างตรงนี้ล่ะ
นี่มันเป็นรูปบัวชื่อตัวพี่เจแปนเคยรีวิวไปแล้ว วันนี้แหละ
นี่ดูตั้งใจ
ข้างใต้ก็อ่ะให้พ่อดูใกล้ๆ ข้างใต้ก็เป็นตัวนี้แหละ เนี่ยขอบขอบข้างใต้คุณพลช่างสังเกตจังเลย คุณพลกินอันไหนก่อนดี อ้าวเปิดออกมา อันนี้เขาเรียกว่าขนมช็อกโกแลตรูปเครื่องมือช่าง อืมคุณของ เอเปก Food เอเปก F อีกแล้ว มีขนมดีๆ อร่อยอร่อยให้กินตลอด อันนี้เป็นครีมเหรอคะ อีกอันนึงเป็นอันนี้ เป็นกรรไกร
อันนี้ไข่ควง
เออ อันนี้ครีมป่ะ
อ่าอันนี้ครีม
ครีมอันนั้นไข่ควงกัดเลยลูก
กัดแข็งไหม
อร่อย แข็งไหม
กัดนิดเดียวลูกไม่กัดเยอะ
มันแข็งเหรอ
ดูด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 ก็ได้
อืม กินแล้ว อร่อยมากเลย อีกอันนึงนะ แม่จะช่วยกิน ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว หรือว่าจะแช่ตู้เย็น อีกอันนึงเป็นรูป อืม
เหมือนเดิม
คล้ายๆกันอะเป็นอันเนี้ยอะไร
ครีมล็อก อันนี้เป็นครีมล็อก
ครีม มันเป็นไอน้ำครีมล็อกกับอะไรคะอันนี้
ค้อน
แล้วก็เป็นค้อนนะ น่ารักมากเลย ช่างทำนะ ช่างคิดมากเลยอ่ะ อันนี้คือผสม white choc ด้วย white chocolate ด้วย แม่ขอชิมหน่อย อันนี้จะกินลงไหมเนี่ย เหมือนของจริงอ่ะ อืม อร่อย อร่อย
เอาระวังหนีบลิ้นนะ
<laughs> กินเลย
ไม่ใช่ของจริง
ระวังหนีบลิ้นกัดงับอืมอร่อยมาก
อ่า
มันแข็ง
อืม อืม เดี๋ยวเราพอให้ เดี๋ยวเรารีวิวขนมนี้ต่อนะ
อืม
อืมบอแบให้ให้พอดู มันหมดแล้ว บอแบต่อไปมากินอันต่อไป เอาอันไหนก่อนดี อันนี้รสอะไร
Chocolate vanilla flavor.
อ๋อ แล้วอันนี้อะไรครับนี่ รสอะไร
มี vanilla flavor.
มิ้วรสนมนะคะ เป็น corn snack นะคะของเซเว่นอีเลฟเว่นเองเลย
Snack Jack.
snack แจ็ค <laughs> ดูทำท่าหัวเราะ โอ้โห แกะยากมาก
First, this one first.
ว้ายปิกัสจูโดนฉีกหน้า อ่า ให้ดูให้พ่อดูข้างในสิ ก้อนใหญ่ ไหม
No, tastes like chocolate. I want a chocolate.
เป็น เป็นกลิ่นรสนม อันนี้เป็นรสช็อกโกแลต ช็อกโกแลตก็สีน้ำตาล แต่ว่ามันเคลือบ มันเคลือบนมอีกทีนึง
Not good.
นี่อันนี้
Good.
good good อ่ะ good อันนี้ล่ะ
Wanna smell?
อ่ะกินเลย smell เหรอ
ดม
smell แปลว่าดมเหรอ ดมแล้วมันกูดเหรอลูก โอ้โหคำเดียวเลยหนุนหันไปหาพ่อเลย เฮ้ย หล่นใส่ผ้า Delicious นะ yummy อืม อันนี้นะคะก็จะเป็นรสนี้นะ ที่เป็นลายเนี้ย โอ้โห เช็ดเช็ดผ้าด้วยเรียบร้อย รสชาติเป็นยังไง อร่อยไหม อร่อย เยี่ยมเลย กินไม่ไหวเลยนะคะสำหรับคลิปรีวิวขนมก็มีแค่นี้นะ ลองซื้อมากินดูอร่อยดีนะ ห่อละ
สิบห้า
ห่อละสิบห้าบาท สิบห้าบาท อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะคะ นี่ อันนี้เหลืออีกอันนึง เดี๋ยวจะไปแช่ตู้เย็นเอาไว้กินก่อนนะ ขนมเซเว่น ไม่รวมหรอกลูก ดีไหม เดี๋ยวให้แม่กินก่อนเนาะ อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขุนพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย